เมื่อวานตอนท้ายตลาดนี่ปิดลงมาต่ำกว่า
ฮะ
สี่ บาทค่ะ วันนี้นิกเลือกเลย
ใช่ ครับผม คือปิด สามจุดเก้าแปด นะครับ ถามว่า สามจุดเก้าแปด มีนัยยะอะไรนะ คือถ้าปิด สี่ บาทขึ้นไปเนี่ย จะติด cash balance ในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับตงฮั้ว แต่ว่าถ้าปิด
อืม
สามจุดเก้าแปด เนี่ย พี อี เนี่ย เรียกว่าไม่ถึง สี่สิบ คือ สามสิบเก้า จุดกว่าๆ ไม่ถึง สี่สิบ แต่อันนี้ก็ต้องบอกนะว่ามัน
ค่ะ
มันก็ เอ่อ ขึ้นอยู่กับตลาด คือถ้าตลาดจะให้ติดก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่
เพราะมันก้ำกึ่ง แต่ว่าถ้าเราคำนวณตามสูตรเนี่ย เราคิดว่าราคานี้เนี่ยจะไม่ติดนะฮะก็เลยหยิบมาแนะนำเป็นวันนี้เลยครับพี่ปุ๋ย
ค่ะ อืม ส่วนในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะคะ ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาย้ายไปทำธุรกิจคือทำมาหลายอย่าง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาเจอ เอ เอ็ม ซี คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ ถามว่า เอ เอ็ม ซี เขาจะประสบความสำเร็จได้ยังไง เมื่อตอนไตรมาสสี่เขาก็ไปประมูลซื้อหนี้มาแล้วนะคะ สามพัน กว่าล้านอย่างที่เคยเล่าไป ราคาที่ประมูลเนี่ยเขาทำได้ไม่ได้แพ้ในตลาดเลยนะคะ เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยในตลาดเวลาประมูลหนี้มาเนี่ยจะซื้อกันประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เบอร์ใหญ่ๆเนี่ยเขาซื้อกัน สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลหนี้ แต่สำหรับตรงหัวล็อตแรกเนี่ย สามพัน กว่าล้านเนี่ยกับ หนึ่งพัน กว่าล้านตอนต้นปีนี้ค่ะ เขาซื้อมาได้ในราคา สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดนิดๆ ในแง่ของการเก็บหนี้อีกเหมือนกันนะคะ เอ่อ ซื้อมาได้ไม่เท่าไหร่ แต่ประเด็นสำคัญที่จะทำให้เกิดรายได้คือการเก็บหนี้ ในการเก็บหนี้เอาจริงๆเนี่ยครั้งแรกเลยที่เริ่มเริ่มทำธุรกิจเนี่ยก็ไป เอ่อ มี มี outsource ปกติเนี่ยต้อง outsource กันอยู่แล้วนะคะ บริษัทที่ไป outsource เมื่อก่อนเนี่ย outsource อยู่หนึ่งบริษัท พอแต่หนึ่งบริษัทเนี่ยเขาก็จะไป sub ต่ออีกประมาณสักสิบเจ้าเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามีการติดโควิด พนักงานติดโควิด มันก็ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมัน มัน มันล่าช้ากันไป อ่ะ ได้บทเรียนแล้ว หลังจากนี้ปัจจุบันเนี่ยค่ะ บริษัท outsource ไป สี่ บริษัทนะคะ ในการติดตามเก็บหนี้ ใน สี่ บริษัทเนี่ยค่ะ เป็นอันดับหนึ่งกับเป็นอันดับสองในประเทศเลยสำหรับในการติดตามเก็บหนี้ ซึ่งทุกๆเจ้าที่เป็นรายใหญ่เนี่ยก็จะใช้กับเจ้านี้ เพราะฉะนั้นหนึ่งมีความกระจายของบริษัทที่เขา outsource ไปติดตามเก็บหนี้ กับสองเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์นะคะ คือ คือเป็นคนที่รายใหญ่ๆเขาใช้บริการกันอยู่แล้วเบอร์ต้นๆของประเทศ เพราะฉะนั้นก็น่าจะทำให้การจัดเก็บหนี้เนี่ยนอกจากมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็มีการกระจายความเสี่ยงของรายได้ ระยะเวลาในการเก็บหนี้ก็พอๆกับอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณสักสองถึงไม่เกินสามปีในการติดตามเก็บหนี้กลับมาได้แล้วคืนทุน ของบริษัทเนี่ยช่วงแรกๆก็ใช้เวลาสักประมาณสองปีกว่าๆนะคะ ก็ ก็จะคืนทุนสำหรับใน ในหนี้ที่ไปเก็บได้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ย แต่ล่าสุดเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ปีครึ่งอะสามารถคืนทุนได้ คือจ่ายไปเท่าไหร่ประมาณปีครึ่งเนี่ยเดี๋ยวแคชก็จะกลับมาละ เพราะฉะนั้นอีกจุดแข็งอันนึงก็คือว่าเขาไม่มีหนี้เลยค่ะ ที่ทำธุรกิจ เอ เอ็ม ซี เนี่ยเขาใช้เงินกระแสเงินสดภายใน เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไป คือไปลงทุน ค้าปลีกอันนึงแล้วก็ประสบความล้มเหลวตอนปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงทุนอะไรอีกเลยแล้วก็ทำมาธุรกิจหามาหาได้ก็เก็บตังไว้นะคะจนในตัวตอนสิ้นปีที่แล้วเนี่ยมีเงินสดอยู่ประมาณหกร้อยกว่าล้านแล้วก็หนี้ที่ซื้อมาเนี่ยอีกอีกเดี๋ยวประมาณสักกลางปีหน้าเนี่ยก็จะคืนทุนหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เงินสดเข้ามาอีกก้อนหนึ่ง หนี้ที่จะซื้อในปีนี้ปีหน้าปีละ หกพัน กว่าล้านก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของแหล่งของเงินทุนเรียกว่าไม่มีดอกเบี้ยจ่ายในขณะที่ของคนอื่นต้องไปกู้บ้างหุ้นกู้บ้างแล้วก็เอามาปล่อยต่อเอามาเก็บต่ออะไรเงี้ยเอาไปซื้อหนี้ต่ออันนี้ก็เป็นจุดแข็งแต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีค่ะความเสี่ยงก็คือภาพของเศรษฐกิจโดยรวมเป็นภาพแมกโครที่ทุกคนต้องเจอเหมือนกันว่า ถ้าเศรษฐกิจแบบแย่มากกว่านี้อีกเยอะแล้วก็การตามเก็บหนี้เนี่ยมันเก็บได้ยากมากเก็บแบบคือเก็บยากเก็บไม่ได้คนไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงแบบ เอ่อที่ที่ทุกคนเป็นความเสี่ยงของอุตสาหกรรมนะคะอันนั้นก็เป็นความเสี่ยงแต่ว่าในส่วนของตงฮั้วแล้วเนี่ยณปัจจุบันจนถึงในไตรมาสหนึ่งด้วยนะคะคิดว่ากำไรเนี่ยน่าจะออกมา เอ่อสวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็ประมาณการกำไรค่ะปีที่แล้วมันเป็นธุรกิจเดิมมีธุรกิจใหม่เข้ามาแค่สามเดือนกำไรเก้าสิบหกล้านของปีที่แล้วปีนี้น่าจะยกฐานขึ้นมาเป็นสามร้อยกว่าล้านเพราะว่ามี เอ เอ็ม ซี เต็มปีปีหน้าก็สี่ร้อยกว่าล้านส่วนอีกปีถัดไปก็หกร้อยล้านสามปีนี้โตเฉลี่ยประมาณสัก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คาดการณ์ราคาเป้าหมายก็เลยอยู่บนสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็เลยให้ไว้ที่ ห้าบาทสิบ ค่ะ